พี่ไปเล่นเป็นอันนี้หน่อยดิพ่อค้าแล้วก็หนุนจะเป็นลูกค้ามาเนื้อนะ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  พี่ไปอยู่ข้างในพี่ขายอะไรก็ได้ไป ก็ไป
มันต้องมีพอแบบท่าด้วยดิมันมีท่าไหมเนี่ย
มี
ท่าเลขที่เท่าไหร่
ขายอะไรก็ได้อุ้ย
ฮะ
อ้ามผมเป็นลูกค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรขายมั้งครับเนี่ย
อืมอ๋อไข่น้ำผลไม้ครับผม
โอ้พ่อค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสกายครับผม
หล่อมากเลยครับช่วยถอดหน้ากากหน่อยครับ
ถอดไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
อืมอืมอย่าถอดเลยดีกว่าครับ
ไหนลองถอดหนะครับ
พอเห็นหลังอยากเห็นหน้าพอเห็นหน้าแทบไงหลังอะ
อันไหนพี่ <laughs> คือฝนตกแล้วเนี่ยทำไมหลังคามัน <laughs> พี่มองหลังคา
หลังคา <laughs> ไม่มีหลังคา
ทำไมหลังคามันรั่ว ร้านพี่นี่คือร้านคือบรรยากาศดีนะครับเนี่ยโอ้หลังคาเลื่อนคือลูกค้าก็จะกินยังไงครับเนี่ย ผมว่าพี่ยุบร้านเหรอครับนี่พี่เราไปเล่นตรงนี้กันดีกว่าตรงนี้ พี่ลองขึ้นไปเต้นข้างบนนี้ดิ
มันก็ไม่อะเด
ไม่หรอกเนี่ยอมตะ
ไหนลอง
พี่ขึ้นเลย
ไหนลอง
พี่ลองขึ้นก่อนนะ
ทำให้ดูหน่อยเต้นไม่เป็นเต้นให้ดูหน่อย
แด่ดูไม่นะพี่ ลูกกูเมื่อกี้สะดุ้งเลย แท้แน่นะ ตาตาตา
แล้วพี่จะถอดอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เด้
อ้าว
พี่ช่วยผมหน่อย พี่ อันเนี้ยมันเป็นที่เอาไว้นั่งลมชมวิวตอนคืนมันจะสวยอันนี้ฝนตกแล้วแบบร้านพี่แบบเนี่ยมีร่มอ่ะพี่ลองเข้าร่มนี้อันนี้ฝนตกเต็มหัวไหม
ไม่ตกครับผมไม่ตกไม่ตก
พี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยนี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ท่อเริ่มเด็กวัด
โอ้ยหนังเท่อะ
ฝน ฝนมันตก
มาเดี๋ยวดูแล้วพี่ฝนตกไหมพร้อมนะ
ติดฝนเหรอ
<coughs>
<laughs>
6 โมงแล้ว
ฮัลโหลเป็นไรเนี่ย
เอาไหมเอาไหมนะเอาไหม 6 โมงแล้วแล้วก็มันไม่เข้านะ หนูคุยกันจนเธอไม่ใช่พักฟัน ไปลงมาเปิดจะช่วยยืมเห็นหน้าเธอได้ไหม